ใหม่นะเหมือนนางเสือขานะกินของเก่ากินของเก่านะเข้าใจไหม
บอกว่าไงต่อไปที่กินชนะ ใช่ทำลาต่อไป
นางสขาบอกพ่อผัวกินของเก่าของเก่านะนางพัชราก็เหมือนกัน แต่ว่านางพัชราคนนี้นะเฟรทั้งประเทศนอกประเทศสยาม เฟร เพราะยังไงเป็นนางจักรวาลนะเศรษฐีคนไหนนะเขาต้องเชิญนางพัชราไปในร้านของเขานะ ในกรุงประเทศก็ช่างกรุงลอนดอนก็ช่างนะเงี้ยที่
เปิดงาน
ก็ไม่เห็นหนังสือพิมพ์เขาบอกว่านางพัชราเข้าบวชเป็นชีแล้วรักษาศีลแล้วไม่เห็นเลยทีเดียวหนังสือพิมพ์เขาไม่กล่าว
ก็มีแต่หลวงปู่ก็ดีไงคนอื่นเขาต้องเสียใจแน่เขาเห็นผัวชี เป็นคนอีกหลายล้านเขาต้องเด็กเขาต้องนั่นนะ เขาต้องเสียดายว่าตายตัวเองนี่ทำไมไปบวชชี
อะไรเขาว่าไง เขาว่าไงมันต้องเขียนหนังสือมาซะก่อน เขียนวันนี้นะโยมจังหวัดเลยเข้ามานะต้องเขียนหนังสือถาม เขียนหนังสือ
แล้วหลวงปู่ก็เขียนให้เขาเจ้าค่ะ
นะ
หลวงปู่ก็เขียนใหญ่แล้ววันนี้
เขียนหนังสือเอา มาถาม หูมันหนวกแล้วเนี่ย มันตันแล้ว เอาเถอะไอ้หน้าพานกลับได้นะมาพูดกับคนไทยไม่มีสถานี
นั่นคือสีเรื่องอยู่นะ
เตือนบ่อยๆเชียว งูเนี่ยนะ ดีอย่างหนึ่ง คือหมายความว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ฝากศาสนาไว้กับพญานาคแดง และกับพระอินทร์แดงสองอย่างพญาครุฑก็ไม่เห็นกล่าว พญานาคกับพระอินทร์เทียว คือหมายความว่าตถาคตจะเข้านิพพานนะนั่น ขอให้เธอทั้งสองนะ พญานาคนะ และพระอินทร์นะเขาฝาก คือหมายความว่าโยคาวจรเจ้าทั้งหลายเดินธุดงค์นะได้ครับความขับขานประการใดให้พวกนี้ช่วยนะไม่แต่พญา ครุฑกับพญายักษ์ไม่เห็นกล่าวเห็นกล่าวสองลัทธินี้ แล้วนะ ไอ้นาคเนี่ยยินดีในศาสนามากเชียว เยอะปลอมตัวบวชนะ ทำตัวใหญ่นะจะให้ศึกนะ นาค พระเองได้รักษาพุทธศาสนา ในระหว่างที่พระพุทธเจ้า อาพาธหนักพระเองต้องมา บริหารรักษาพระพุทธเจ้านะ เอามูดเอาคูดของพระองค์ไปเทงาน ในสมัยใดว่า พระเอ็นมาอุปถากพระพุทธเจ้า ระหว่างนั้น พระเอ็นนั้น เอามูดเอาคูดทูลศีรษะไปเท ระหว่างนั้นพระพุทธเจ้าแลพระเนตรเห็นพระอินทร์ทำเช่นนั้นอ้าวท้าวสักกะท้าวสักกะเธอนะ ก็เอาทำไมเอามูดโคดของตถาคตทูลศีรษะไปเทนะ ปลาไม่เป็นที่นั่นพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ข้าพระองค์กลิ่นหอมกลิ่นศีลกลิ่นศีลอยู่นะ พระอินทร์ว่านะหอมกลิ่นศีลกลิ่นศีล แล้วพระพุทธเจ้าว่าอ้าว ไอ้มนุษย์กับพวกเทพนะห่างไกลกันตั้งโยชน์นั่นก็มีกลิ่นเหม็นใช่ไหม ใช่จุงนะอันนั้นส่วนบุรุชนนะอันนี้ หมดโคตรของพระอรหันต์ทั้งหลายนะหอมมีกลิ่นหอมนะพระอินทร์ว่าอย่างนี้นะ พญายักษ์หนึ่ง พญาครุฑหนึ่ง ไม่เห็นกล่าวพระพุทธเจ้าฝากสองลายนี้เดียว สองลายนี้ฝากศาสนา แล้วก็ปรากฏจริงๆให้ด้วยหมู่เพื่อนนะนั่น ยกตัวอย่างครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์มั่นอยู่ในภูเขาแห่งหนึ่ง <coughs> อากาศไม่ดี อากาศเป็นซอกเขานั่นนะใบไม้ <coughs> มันร่วงลงไปอยู่ ในซอกเขาเหวลึกนะ แล้วทีนี้นะฝนตกมาอ้าวใบไม้มันเน่าทีเดียวนี่ มันมีกลิ่นนะ ระหว่างนั้นท่านอาจารย์มั่นเจริญภาวนาอยู่แหม อากาศเข้ามาที่ใดท่านรีบเข้าไปนั่งสมาธินั่น